สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกตินะครับประจำวันศุกร์ที่ 3 กันยายนนะครับฮานอยปกติพรุ่งนี้ผมหยุดนะครับผมหยุดทุกวันเสาร์นะครับ เนาะ ก็มาส่งท้ายกันครับเมื่อวานนี้7เด้งบนล่างนะครับ76เดินไปคู่หน้าอีกครับขออภัยครับ76ไปคู่หน้า74เอาง่ายแยกหมดอะ76 4 7 6 7 แยกหมดนะครับแต่ใครรูดวิ่งเด้งบนล่างเนาะแล้วก็มาซ้ำตัวเดิมคือ 0770 เลขเดิมๆซ้ำๆเดิมๆนี่จะเบิ้ลไหม ก็ลุ้นกันครับแปลกๆดีเมื่อวานนี้เบิ้ลไป2ฮานอยปกติไม่เบิ้ลแต่10แต้มนะครับแต่10แต้มตามฮานอยพิเศษ นะครับยังไงก็ฝากพิจารณาดูครับ ชอบตามครับถ้าไม่ชอบผ่านครับ ชอบกดไลค์ครับใช่กดแชร์ครับถ้ามีโฆษณาครับดูให้ด้วยนะครับฮานอยปกติวันนี้เด่นสุดเมื่อวาน10แต้มโอกาสที่0กับอีกตัวนึงผมชอบ8ผมว่า0เด่นสุด8ครับเด่นสุด8ลอง0ครับ เหมือนที่ครั้งนู้นนะที่บอกว่า หลังจาก10แต้มมันจะตาม0มาตอนนี้0ไหลมา3รอบแล้ว0ล่างหนึ่งเดียว3รอบ09 0770โอกาสที่0จะมาอีกก็เป็นไปได้นะครับ08 28ช่วงนี้อากาศ ฝนตกดีมากครับตกทุกวันครับตกกลางค่ำกลางคืนโอ้โห หัวนอนก็ เขียดร้อง 68 ครับ78แล้วก็0990ครับ100มัด0ครับ100มัด0ถ้ากรณีคุณไม่ชอบเล่น8คุณเล่น0ก็รูด0นะครับแล้วก็เจาะ02 04 06 07ประมาณนี้ครับ07 08เนาะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับและขอขอบพระคุณจริงๆครับสำหรับท่านที่ไม่กดข้ามโฆษณาครับ เฮงๆรวยๆครับเดี๋ยวเจอกันในฮานอย VIP ครับเมื่อวานฮานอย VIP เจาะ5225นะครับเสียดายเหมือนกันครับ352มา452